ลีโอคือใคร
ลีโอก็เป็นบอดี้การ์ดของเราแล้วก็เป็นเพื่อนที่รู้ใจที่สุด แค่ ขยับตาข้างหนึ่งก็รู้เลยว่าเราคิดอะไรอยู่
สวัสดีครับ ผมภูเขาวรพลนะครับ รับบทเป็นลีโอในเรื่องเกมรักสลับมิติลีโอนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในเกมนะครับ จะถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องและก็คุ้มครองอาคินโดยเฉพาะเลยครับลีโอเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือด้านศิลปะการต่อสู้ และก็เก่งเป็นพิเศษคือมวยไทยนะครับ ซีนเปิดตัวอยู่ดีก็จะมีใครมาเรียกก็ไม่รู้ เขาชื่อว่าอาคิน หน้าตาดูเป็นคนรวยมีตังค์
ไม่ลงสอน
ไม่มีอะไรจะกินแล้ว New normal อะไรทำได้ก็ต้องทำครับผม สุดท้ายลีโอก็ รับอาคินเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ลีโอกับอาคินเนี่ยก็สนิทกันก็เลยตัวติดกันตลอดแล้วก็คอยปกป้องคุ้มครองกันเสมอครับ ฟังนะ ชีวิตที่ผ่านมาของฉันเนี่ย มันค่อนข้างไร้จุดหมาย จนฉันได้มาเจอนายนี่แหละ ฉันก็รู้เลยว่า ฉันเกิดมาเพื่อปกป้องนาย แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะ
ทำไมจิ้มกันสิเมื่อกี้ จิ้มกันเหรอ
รอดูรอดูใช่ ฟิน
มันคือยังไงเล่าสิ
ไม่ใช่ละ
ประโยคไหนที่จะกระจี้ที่สุด
นายฟังฉันนะ ฉันเกิดมาเพื่อปกป้องนายอย่างสุดความสามารถ แค่นี้ฉันก็มีความสุขมากแล้ว
จิกหมอน
ผมกับพี่ลีโอเนี่ย เราเป็นยิ่งกว่าเจ้านายแล้วก็บอดี้การ์ด เราเชื่อใจกันโดยไม่ตั้งคำถาม แล้วก็ไว้ใจกันด้วยชีวิต จนถึงขั้นตายแทนกันได้เลยล่ะ
ทำไมดูหน่อยสิมิตรภาพเพื่อนชายอ่ะ
คืออะไร หมายถึงยังไง
ในในบทอะมันมีว่ามิตรภาพเพื่อนชายอุ้ย อุ้ย
พีคพีค
มิตรภาพเพื่อนชาย เอ็นดูเนาะ ความจิ้นอ่ะ
เขาทำอะไรกัน
เขารูปไลค์กันเขารูปไลค์ซิกแพค ใช่แล้วเราก็เหมือนเป็นคนอื่นเลยอะเราเหมือนเป็นคนนอก
แล้วนิสาคือใคร
นิสานะครับ นิสาก็คือ คนที่เข้ามาอยู่ในโลกของเกม แล้วทำให้ทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมด
คุณเป็นคนไข้คนแรกที่ฉันรักษาด้วยตัวฉันเองด้วย
เป็นเกียรติมากครับ คุณหมอ
ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมดูแลเขาเอง
รู้สึกยังไงกับพฤติกรรมของลีโอเมื่อกี้บ้าง
เผือกเผือกเผือกมากเลยค่ะ คนจะพลอดรักกันส่งความรักต่อกันก็มาขัดขวาง เป็นมารหัวใจ
จะต้องไม่มีใครสมหวัง เออคือเราอ่ะไม่ชอบเขาแน่นอนแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมาดีหรือมาร้ายยังไง เราก็เลยต้องพยายามปกป้องอาคินครับ
ท้ายไปไหมนิสาไปไหม
สุดท้ายก็ไม่ไปครับผม ปวดหัวจริงๆนะฮะ
นี่มันเรื่องอะไรอะใครเป็นนางเอกอะ